สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ วันนี้ครับจะบอกว่าใครที่ใช้รถ Audi Q ห้า นะครับ แล้วอยากได้ชุดเครื่องเสียงดีๆนะครับ ชุดนี้แนะนำเลยครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เลยครับ เป็นชุดเครื่องเสียงครับที่เป็นของเยอรมัน มันเข้าคู่กับรถเยอรมันแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ครับลำโพง Ground Zero นะครับ Radioactive ครับ Neo ครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเห็นไหมว่าลำโพงเนี่ยมันจะเป็นแบบตูดตื้นนะครับ แต่แม่แม่เหล็กเนี่ยอย่างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมชอบสโลแกนของ Ground Zero มากครับ Respect the Music นะครับ นี่ครับ แล้วก็มี Power Amp ครับ ที่เป็น processor ครับ ของ Ground Zero ครับ จี แซด ดี เอส พี สี่จุดแปด แอมป์ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับรองรับระบบ MIB ที่ตอนนี้นิยมกันจริงครับเขาฟังบลูทูธระดับ High Res เลยครับ รวมถึงมีหน้าจอรีโมทครับ แล้วก็คู่หลังนะครับ แล้วก็นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ solution ของรถทุกวันนี้ครับ ซับหลุมยางอะไหล่ Mercury เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ซึ่งมันจะเข้าไปในยางอะไหล่อย่างเดิมเลยครับ รถจะไม่เกะกะอะไรเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวดูครับว่าตอนติดตั้งเนี่ยผมจะมาให้ชมว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ หลังจากติดตั้งเสร็จครับนะครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็ปรับเสียงอยู่ในรถ Audi คันนี้ครับ แล้วก็ฟังระบบเสียงผ่าน MIB ครับ เห็นไหมครับว่า
明天要往哪儿走？
เป็นระบบบลูทูธ High Res นะครับ
我们都把匆。
แล้วก็ปรับ processor ครับ แล้วก็มีเครื่องวัด อาร์ ที เอ ตัวนี้นะครับ วัดความถี่เสียงครับ แล้วก็นี่ครับ ในนี้มีหน้าจอ ซึ่งเห็นไหมครับว่าไฟขึ้นที่ Optical อยู่นะครับ จะให้ดูนิดนึงตรงนี้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับ ลองดูที่ตรงนี้ครับ รถคันนี้เนี่ยเนื่องจากทุกอย่างระบบจะต้องเข้าช่องเดิมนะครับ อันนึงที่ผมจะให้ดูก็คือคู่หน้าเนี่ย ในการปรับนะครับ Equalizer สองข้างเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเราต้อง balance ให้เสียงสองข้างเนี่ยมาที่หูผมเนี่ยนะครับ มาที่หูผมเนี่ยให้มันสมดุลมากที่สุดครับ แล้วตอนนี้ก็ปรับเสียงเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะใช้คลิปมือถือให้ทุกท่านฟัง ผมบอกได้เลยว่าใครที่ใช้ Audi รุ่นนี้อยู่นะครับ ระบบนี้เนี่ยเสียงดีจริงๆครับ ฟังแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าไม่ค่อยอยากออกจากรถเลยล่ะนะครับ เดี๋ยวตามไปฟังตอนปรับมือถือกันนะครับ แล้วนี่ครับทุกท่านครับ ผมก็ปรับเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเรามาฟังกันครับกับตัวนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราใช้ระบบ MIB ครับ แล้วก็ผ่านแอป Tidal นะครับ ฟังเพลง แล้วเห็นไหมครับว่าสัญญาณจะเข้าทาง Optical นะครับ ตัวนี้ครับ มาลองฟังเพลงนี้ดู ดูบรรยากาศของเสียงครับ เสียงเปียโน
朋友越来越多，
โอ้โห นักร้องครับ อยู่ตรงนั้นเลยครับ
但是寂寞
ลึกเข้าไปในนั้นเลย
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸地面对自己。
แล้วนี่ก็คือเสียงนะครับที่ออกมาจาก
想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，
ระบบนี้ครับ
正在追求什么。
แล้วผมจะให้ฟังจากวิทยุของรถตัวนี้ด้วยนะครับ
而答案，往往是在朋友来了之后，
อ่ะ เดี๋ยวลองมาฟังกันครับ
在开怀畅叙之间。
นี่ครับ เอาเข้ามาที่ระบบวิทยุเดิมแล้วมาฟังกัน เพลงนี้
I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it
ต้องบอกว่าเสียงดีจริงครับ
be me.
ลำโพงนี่ทุกอย่างเข้าช่องเดิม ครับ
Don't take this heaven from one.
คันนี้เนี่ยเวที เสียงลึกมาก
If you must cling to someone,
ลึกไปอย่างนั้นเลย
now and forever, let it
แล้วที่ผมชอบมากคือตัวนี้เป็นเสียงเบสที่ออกจากซับหลุมยางอะไหล่เลยนะครับ
Each time we meet love, I find complete love.
Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be me.
โอเค ลองฟังเพลงนี้สักเพลงครับ ที่มีเบสครับ ใสมาก หนักลึกครับ Impact นี่เหมือนอยู่ฟาดกองอยู่ตรงนี้เลย โอเคครับ แล้วนี่ครับก็คือระบบเสียงครับ ใครที่ใช้รถ Audi นะครับ ผมว่า คิว สาม Q ห้า เนี่ย แล้วทำระบบนี้ แมทมากครับ แล้วก็เสียงดีจริงๆครับ อย่างที่ทุกท่านได้ฟังไป ขนาดฟังเบาๆครับ ทุกอย่างก็ยังครบหมดแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ